สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าเมื่อนี้ก็มาเลาะทุ่งอีกแล้วค่ะ เมื่อนี้ก็ใครชุ่มชื้นแน่พื้นดินกันเลยฝนตกเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่ก็ตกอีก กำลังจะเข้าข้อเข้าแรงแล้ว ทีนี้ก็มืดเสียงฟ้ามืดฝนมาแล้วทั้งนั้น เสียงฟ้ามาแต่ไกลแล้ว กินหญ้ายามแมลงก็อ้วนๆจังหน่อย ประมาณนี้แหละ กินหญ้ายามแมลง คุณน่ะเสียงฟ้า โอ้ โอ้ดำมืด โอ้มื้อนี้บ่ขี่รถบ่มื้อนี้ น้ำก้นนะมื้อนี้ ถ้าเบิ่งอีกฝูงต่อไปกำลังจะมา น้ำเต็มสระเลยพุ่นฝนตกหลังจากที่ แห้งมาเป็นเดือนสองเดือน เต็มสระเลย กำลังจะมา โอ้คือเสียงฟ้าแท้ มันน่ะเสียงฟ้าตึมๆผม ตั้งเขามาแล้วเสียงฟ้า คำราม บ่ลง สิลงสระบ่หรือบ่ลงโอ้โห ดูดิ โอ้ยามแมลงจะอ้วนๆแน่ เป็นตัวอ้วนๆ ยามแมลงจะอ้วนๆ อ้วนอ้วน อ้วนอ้วน ของนี้ขายของนี้แต่มันหาส่งมาได้ ส่งทางไกลไม่ได้เลย ไหลหลุดหลุดไหลหลุดหลุดไหลหลุดหลุด โอ้เสียงฟ้ามาแล้ว เสียงฟ้าคำรามแล้ว เสียงฟ้าคำรามมา มื้อนี้อันยามแมลงบ่แดดปานใด ยามแมลงออกจะ แดดอ่อนๆ มันก็เลยจะมืดๆสักหน่อย โอ้ทางผม เด้ทางผม โอ้มาทางคนนั่นนะ ไปทางนั้นน่ะโอ้ไปละทางหน้าก่อนนะ ไปทางหน้าก่อน แล้วมาแล้วฝูงนี้ ฝูงนี้ก็อ้วนอ้วน บ่ได้เอาพักสวนอีกบ่เอาไปพักสวนอยู่บ่ ไปโอ้ไปพักสวนเลย พรุ่งนี้จะไปไปพักสวน พักสนาม สนาม สนามบ้านพระ ยังมาเบิดบ่โอ้ยังมามาเบิดบ่ซั่น ถ้าอีกฝูงหนึ่ง เบงอ่องล่อง นี่ก็เบงอ่องล่องอันนี้ก็เลย ตอนนี้ก็เบงอ่องล่อง เบงเบ้อคือโตเลยโห เอ้ย ตัวนี้คืออันคืออันนั้นเกลือขี้ตมแท้ <laughs> ย้อมสีว่ะ โอ้ยย้อมสีขนาดเนาะ ย้อมสีขนาดเลย อิ่มเบงอ่องล่องตัวใดก็เลย ตัวนี้ก็ย้อมสีอันนี้ก็เลย บายแต่ตัวย้อมสีอันนี้ บายแต่ตัวย้อมสีอีก อันนี้มาย้อมอันนี้ฮะ ลงน้ำแล้วตัวนี้ ไม่ย้อมไม่ย้อมอันนี้ โอ้อันนี้ก็ย้อมสีอันนี้ก็ดี ย้อมสีอันนี้ก็ดี โอ้ บ่ได้อาบน้ำจักโตเลยโตนออกโลก อ้าวมาแล้วอันนี้ก็มาแล้ว มาแล้วมาแล้วอันนี้อันโอ้ลงขี้โต๊ะมานี่ฮะลงขี้โต๊ะมานี่ ลงขี้โต๊ะมานี่ ลงขี้ต้มอันนี้โอ้ โอ้ตัวนี้คือเบ่งแท้อันนี้ป้า เบ่งอ่องรองเลยตัวนี้ มีท้องบ่คือเบ่งแท้ อืม เบ่งอ่องรอง เบิดแล้วเบิดแล้ว เข้าบ้านหมดแล้ว อันนี้ก็เบ่งอ่องร่องอันนี้ก็นี่ตัวเบ่งเบ่งน้ำมือแรงให้เนาะ น้ำมือแรงตัวเบ่งเบ่งเลย โอ้ยเสียงฟ้าก็ดิคำรามมันเหรอ อ้าว ห้องหาหมู่ละบ่นั้น หมู่อยู่ไสบ่นี่ โอ้ที่ว่าเมื่อบ่เบิดฮะ หมู่เมื่อละเด้อ หมู่เมื่อเบิดละเด้อ เจ้าของเพิ่นว่ายังบ่ครบจังเพิ่นว่า เอาเอาเอาไปไปไป เมื่อแล้วหมู่เมื่อแล้วไปแล้วไปแล้ว อันนี้จะพาชม ทุ่งดอนทอยนะคะ ทุ่งดอนทอยค่ะ พิกัดอยู่ที่ดอนทอยนะคะตลาดโคกระบือยังบ่เปิดค่ะ ทีนี้ก็เลยมาถ่ายเอาทุ่งดอนทอยให้ชมกันนะคะน้ำท่วมไปแล้วค่ะดูสิ ฝนตกหลายค่ะสองสามมื้อมาน่ะน้ำท่วม อ่าเมื่อเมื่อเมื่อ ทุ่งดอนทอยจ้า ตลาดดอนทอยนะคะตลาดดอนทอยนี่ ปิดมาเป็นเดือนแล้วค่ะจะสองเดือนแล้วค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ ดอนทอยตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ ตลาดปิดอยู่ค่ะยังบ่เปิดค่ะ ทุ่งหญ้าดอนทอย ดูดิ มันกินหญ้าอยู่ยังบ่เมื่อบัดนี้ เอาเล็มหญ้าเขียวๆอ่อนๆ ก่อนเข้าบ้าน เสียงฟ้ากับคำรามมาอยู่ คำรามมาจนหอดพุ่นละ คืนก่อนน่ะประมาณหกทุ่มฝนตก คืนก่อนน่ะประมาณ สามทุ่ม ตกยามกลางคืนก็ดีละยามกลางเว้นบ่ตก มายังมายังมายัง ไปใส่ไปใส่ เออ ไปเสือไปเสือ ไปไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ป้า เกือกตมเปลี่ยนสีเลยนะ เปลี่ยนสีเลยเกือกตม ไปไปไป เกือกตม บรรยากาศท้องทุ่ง เมื่อก่อนน่ะมาน่ะควายยังกินหญ้าอยู่อยู่หม่องนั้นอยู่ พาคูคลองอยู่ไป เมื่อนี้น้ำไหลแล้วมานี่น้ำขึ้นแล้ว ที่แคบละ ที่ก็แคบแล้ว อ้าว <laughs> ไปไปไปเจ้าของมายังบ่ครบเลยไปเมื่อเมื่อยังบ่ครบเจ้าของมา แต่แล้วเจ้าของยังอยู่ใส่เจ้าของ กลับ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 ด้านกลับด้าน นักท้องหลายบ่ นักท้องกินหลาย อ่ะอันนั้นต้นหยัง หญ้าโอ้เต็มซาเล้ง คุมือนี่ซาเล้งมีประโยชน์ขนาด มีประโยชน์ ใส่ของ ใส่อย่างได้เบิด ใส่คนก็ได้หลาย ใส่ของก็ได้หลาย เจ้าของมาม่าก็ไล่ควายให้เขาเลยดิ เขาข้อเข้าแรงค่ำแล้ว คุณน่ะยังยังเลาะอยู่เด้ยังอยากเลาะอยู่คุณน่ะ ยังอยากเล็มอยู่คุณน่ะ ท้องก็เต็มแท้ๆยังอยากเล็มอยู่ โอ้ ยังพันได้อยากเมื่อง่ายเลย คุณน่ะ ฟ้ากับคำรามอีกแล้วฟ้าก็ดิ เสียงฟ้าคำราม อันนี้มาถ่ายไอ้ควายไทยดันทอยมาให้เบิ่งนะคะ ชาวดอนทอยหนองสนุก ควายหลายอยู่ได้ ทุ่งหญ้ากะน้ำท่วมแล้ว ทุ่งหญ้าก็น้ำท่วมแล้ว มีแต่ บางส่วนเท่านั้น กินหญ้าใต้น้ำละมันก็สิอ้วนนั่นแหละกินหญ้าใต้น้ำ ผู้ใดน้ำอ้าน้ำหลายแล้วเนาะ ฝนตกแห้งสองสามมื้อลุยเลย รอบแรกก็บ่ปานไหนรอบสองแล้วน้ำขังอ่ะ ไปเมื่อเมื่อ ยามมื้อแลงก็เป็นตาเบิ่งอยู่มันเต็มส่วงอยู่ ยากินหญ้าเต็มสวงอยู่ ดังพวดๆกินหญ้า กินหญ้าดังพวดๆ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า